สวัสดีครับ อยู่กับผมโคแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอนห้องห้าหนึ่งสอง เริ่มเรื่องกันเลยนะครับเราเป็นคนหนึ่ง ที่จะเจอเรื่องผีๆสางๆมาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ยิ่งโตก็ยิ่งเห็นน้อยลง เรื่องแต่ละเรื่องที่เราจะนำมาเล่า ก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมด ที่เราเป็นคนเจอเอง แต่อาจจะมีบ้างบางเรื่องที่เป็นเรื่องจากคนรอบตัวของเราได้เจอเจอมา แล้วมาเล่าให้ฟังแต่จะเล่าจากที่เรานึกออก เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว ตอนนั้นน้าเรา และเพื่อนๆที่ทำงานจัดทริปกลุ่มเล็กๆ ไปเที่ยวที่จังหวัดแพร่ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมสไตล์ไทย คือทุกอย่างที่ใช้ตกแต่ง จะมีไม้เป็นส่วนประกอบเกือบทั้งหมด ถ้ายืนมองโรงแรมตอนมืด ก็จะหลอนๆหน่อย เพราะตั้งแต่ช่วงชั้นสองขึ้นไป มันจะค่อนข้างมืด ถ้าห้องพักแต่ละห้องไม่ได้เปิดไฟตรงระเบียง แต่ถ้ามองตอนเช้าจะสวยออกแบบคลาสสิก โรงแรมนี้ใหญ่โต ตั้งอยู่ตรงข้ามจุดลงรถบขส.และร้านข้าวต้ม แต่เราจำอำเภอไม่ได้ พอพวกเราไปถึงก็รีบเดินเข้าไปเช็คอิน เจ้าหน้าที่ก็ออกมาต้อนรับตามภาษา ตอนเดินเข้ามา เรารู้สึกอึดอัด แต่เราไม่ได้สนใจอะไร เพราะคิดว่าคงอึดอัดจากไม้ที่ตกแต่งในโรงแรม ตรงบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอิน ถ้ามองเลยเข้าไป จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม หลังจากยืนรอสักพัก น้าของเรา ก็ยื่นกุญแจมาให้ เราได้ห้องอะไรก็จำไม่ได้ จำได้แค่ว่าอยู่ชั้นหก พอเรากับน้ากำลังเดินไปรอลิฟต์ เพื่อนน้าเราที่ชื่อว่าอิ๋ว ซึ่งจะขอเรียกว่าป้าอิ๋วป้าเขาก็เดินมาคุยกับน้าเราขอแลกห้อง ซึ่งน้าของเราก็ตกลงที่จะแลก โดยห้องใหม่ที่ได้คือชั้นห้า และก็จำได้แม่นเลยว่าคือห้องห้าหนึ่งสอง พอลิฟต์มาพวกเราก็ขึ้นไปปกติไม่มีอะไร แต่ลิฟต์ที่นี่ไม่ใหญ่มากค่อนข้างเล็ก ขึ้นเต็มที่ได้ประมาณห้าคนรวมสัมภาระ พอลิฟต์มาหยุดตรงที่ชั้นของเรา เราก็ออกมา มุ่งตรงไปยังห้อง ห้องนี้อยู่เกือบสุดทางเดิน พอเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้ ก็คือความอึดอัด และห้องดูทึมๆไม่โปร่ง และคิดในใจว่าคืนนี้ไม่รอดแน่โดนหลอกแน่ๆเลยแบบนี้ แปลนของห้องนี้คือเปิดประตูเข้าไปห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือขวามือจะเป็นตู้เสื้อผ้า เดินเลยไปจะเป็นเตียงคู่ ซึ่งน้าเรา เลือกเตียงติดห้องน้ำ เราเลยต้องมานอนติดทางด้านหน้าต่าง แต่ต้องบอกก่อนว่าข้างๆเตียงเรา จะติดกับเก้าอี้โซฟา มีโต๊ะตรงกลางมีเก้าอี้อีกตัว ซึ่งเก้าอี้ที่อยู่ด้านในเราเอากระเป๋าเสื้อผ้าเราวางไว้ ส่วนปลายเตียงเรา จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ที่กระจกจะตั้งส่องมาตรงกลางระหว่างเตียงเรากับเตียงน้า ข้างๆก็จะเป็นทีวี ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกับการจัดของ น้าเราก็ชวนเราไปกินข้าวที่ร้านข้าวต้มตรงหน้าโรงแรม ตอนที่พวกเราลงไปกินข้าว ก็เจอกับพวกน้าๆบางคนลงมากินเหมือนกัน ซึ่งตอนกินข้าว น้าแต่ละคน ก็มีการพูดวิจารณ์ห้องที่ตัวเองพักกันอยู่ แต่ว่าเราสองคนก็ฟังๆไป เพราะบ้านเรากำชับตลอดเวลาถ้าจะไปพักที่ไหน อย่าวิจารณ์จนกว่าจะพักเสร็จ เพราะเผื่อเขามีเจ้าของห้องอยู่แล้ว แล้วก็ลืมบอกไปว่าเรากับน้าแยกตัวกันมานั่งอีกโต๊ะหนึ่ง เจ้าของร้านก็มาเสิร์ฟแล้วก็ถามว่ามาจากไหน และก็ถามต่อประมาณว่ากลัวผีไหมเนี่ย เราก็ตอบไปว่าไม่กลัวเขาก็บอกว่าดีแล้ว ที่ไม่กลัว จะได้นอนสบายสบาย ในใจเราก็คิดแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจก็คิดว่าเขาอาจจะถามไปงั้นๆ ในระหว่างที่กินเรากับน้าก็ไม่ได้คุยอะไรเกี่ยวกับห้องนั้น พอกินเสร็จ เราก็ขึ้นห้องมา น้าเราอาบน้ำก่อนส่วนเราก็นั่งดูทีวี พอน้าเราอาบน้ำเสร็จ เราก็เข้าไปอาบ คือรู้สึกอึดอัดแม้กระทั่งในห้องน้ำ แต่ตอนอาบน้ำไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่รู้สึกอึดอัดเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว พอเราออกมาน้าเราก็มานอนดูทีวี แล้วน้าเราก็พูดประมาณว่า เจน น้าไม่ง่วงเลยนะ สงสัยแปลกที่ เราก็หันไปมองและยิ้ม แต่ตอนที่หันไป หางตาเราเห็นเหมือนเป็นหน้าคนซึ่งเป็นผู้ชายชะโงกออกมาจากห้องน้ำ แต่พอเรามองไปเต็มๆตา มันไม่มีอะไร เราก็เลยคิดว่าเราตาฝาด แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรน้าซึ่งน้าเรา ก็มองตามเราแกคงสังเกตว่าเรามองอะไร เรานอนตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเรากับน้าไม่ยอมปิดไฟนอน โดยเปิดไฟหน้าห้องน้ำและไฟตรงหน้ากระจกไว้ หรือก็คือปิดไฟแค่ตรงเตียงเท่านั้น บอกเลยว่าแสงแยงตามาก แต่เราก็สามารถนอนได้ ช่วงที่เรากำลังเคลิ้มกึ่งหลับกึ่งตื่น เราได้ยินเสียงผู้หญิงถามว่า หนูมานอนที่นี่ทำไม เราก็ค่อยๆลืมตาขึ้นไปมองตรงต้นเสียงของเรา เห็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบ แต่งชุดฟอร์มคล้ายแม่บ้านนั่งเก้าอี้โซฟา ตัวที่ใกล้เรา มือของผู้หญิงคนนั้นก็ถือผ้าขี้ริ้ว กำลังมองหน้าเราอยู่ ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าขนลุก และก็คิดในใจว่านี่คือผีแน่ๆ และไม่ได้ฝันไป ที่สำคัญ เราเป็นคนล็อกห้องเองกับมือ ไม่มีใครเข้ามาได้แน่นอน และจากนั้นก็จะตามสิ่งที่หลายๆคนรู้คือเวลาเจอผี เราจะขยับตัวไม่ได้ แต่ตาสามารถขยับไปมาได้ เราตอบเขาในใจว่า มาเที่ยว จะค้างคืนหนึ่งและพรุ่งนี้จะไปแล้ว เขามองหน้าแล้วก็แสยะยิ้ม และเขาก็ลุกไปเช็ดกระจก ตาเราก็มองตามเขาในกระจก ไม่มีผู้หญิงคนนี้ คือสิ่งที่เห็นคือเตียงและก็มีน้านอนอยู่ สักประมาณอึดใจผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้าห้องน้ำไป ซึ่งสวนกับผู้ชายหัวเกรียนใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน ชายเสื้ออยู่ในกางเกงเขามายืนอยู่ที่ปลายเตียงเรา และตะโกนแบบหูแทบแตกว่า มาทำอะไรในห้องของกู ออกไป แล้วเหมือนเขาจะกระโจนมา แต่ตอนนั้นเราอธิษฐานในใจให้พระเจ้าช่วย ต้องขอบอกก่อนว่าเราเป็นคริสเตียน ช่วงจังหวะที่เรากล่าวอาเมน เขาก็หายไป ส่วนเราก็ลุกได้พอดี เราก็เลยพุ่งไปเขย่าน้าแล้วขอนอนด้วย น้าเราก็ขยับตัวให้นอน ด้วยความเพลียเราก็หลับไป แล้วเราก็ฝันว่าเรากับน้า วิ่งหนีผู้ชายคนที่มายืนตรงปลายเท้า มือก็ถือมีด วิ่งไล่แทงเรา และเราหนีเข้าไปในห้องน้ำ โดยที่มีป้าแม่บ้านเป็นคนเปิดประตูให้เข้ามาซ่อน สักพักเราก็สะดุ้งตื่น พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกเหนื่อยมาก ใจเหมือนล่วงไปอยู่ตะตุ่ม เราก็รีบลุกขึ้นอธิษฐาน ไม่สามารถนอนได้แล้วจึงอาบน้ำแต่งตัวรอจนเช้า เพราะตอนนั้นประมาณตีห้ากว่า แต่ตอนที่ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจออะไร แล้วก็เปิดเพลงจาก YouTube ผ่านมือถือ สักพักน้าเราก็ตื่นแต่เราสังเกตว่าน้าเรานอนกระสับกระส่ายมาก และน้าเราก็พูดว่า เจน น้าฝันร้าย เดี๋ยวกินข้าวแล้วจะเล่าให้ฟัง เราก็พยักหน้า น้าเราก็ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว จากนั้นเราทั้งสองคนก็เก็บของออกจากห้องแล้วลงมารอที่หน้าห้องอาหารเพราะว่ายังไม่เปิด ตอนแรกก็คิดว่าจะมีแค่เรากับน้าที่ลงมารอ แต่ที่ไหนได้ มีน้าอีกห้องหนึ่ง ก็ลงมารอเหมือนกัน พอเขาเห็นพวกเราเขาก็พูดประมาณว่า เมื่อคืนโดนมานวดให้ทั้งคืนเลย นอนไม่ได้ พี่ลงมาตั้งแต่ตีห้าแล้วเนี่ย เราก็เลยถามเขา เรื่องของเขาก็ประมาณว่า หลังกลับมาจากกินข้าวต้มทำอะไรเสร็จก็นอน แต่พอนอนได้ไปสักพัก ก็เคิมเคิมเหมือนที่เราโดน ปรากฏว่าหมอนวดแผนโบราณที่ไหนไม่รู้ เดินเข้ามาแล้วก็กระโจนเข้ามานวดประมาณนี้ หลังจากนั้นน้าก็เล่าเรื่องของน้าว่า ฝันว่าวิ่งหนีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้ถือมีดไล่แทงเรากับน้า แต่เรากับน้าวิ่งหนีหลบเข้าไปในห้องน้ำ พอน้าเล่าจบปุ๊บ เราเลยเล่าเรื่องที่เราเจอและฝันให้น้าฟัง ซึ่งก็ตรงกับที่น้าเล่า หลังจากกินข้าวเสร็จ เราออกมาเข้าห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำของโรงแรมนี้จะอยู่ใกล้กับประตูที่เดินเข้าไปสระว่ายน้ำ ห้องน้ำประตูที่ผลักเข้าไปจะเป็นประตูไม้หนักๆในห้องน้ำจะมีห้องน้ำย่อยอีกสามห้อง เราเข้าห้องในสุด ซึ่งอีกสองห้องประตูก็เปิดไว้ ในขณะที่เรากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ เสียงเครื่องเป่ามือก็ดังขึ้น เราก็ไม่ได้สนใจอะไร และเราก็ออกมาล้างมือ ตอนที่เรากำลังออกมา เสียงเครื่องก็ยังดังอยู่ เรามองผ่านกระจก พอเครื่องเป่ามือติดอยู่ด้านหลังก่อนออกประตู ก็คือไม่มีใคร แต่เครื่องทำงานเอง และก็หยุดไป เราเลยพูดว่า ถ้าใช่ ขอเสียงเครื่องเป่านี้ดังอีกรอบ พูดยังไม่ทันจบ เสียงก็ดังขึ้น เราก็เลยรู้ว่าใช่แน่ๆ เราก็เลยค่อยๆออกจากห้องน้ำ และก็รีบออกจากโรงแรมนี้ไป ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากพันทิป สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ